ส่งพี่ลูกเจี๊ยบกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มาเจอกับ2ลูกขบนะครับ
จ้า <laughs> ลูกตะขบ
<laughs> ลูกตะขบนะครับอยู่กับเบียร์แล้วก็พี่เต้ในช่วงสุดท้ายนะครับและช่วงนี้เราจะมารับสายหน้าใหม่นะครับผ่านทาง 023283438 ถึง 9 นะครับกับช่วงเปิดสายสด
มาเลยใครอยากพูดคุยใครอยากเมาส์มอยใครอยากขอเพลงในช่วงท้ายๆแบบนี้รีบโทรกันเข้ามาย้ำอีกรอบหนึ่ง 023283438 ถึง 9
ตอนนี้นะครับรายงานตัวรายงานหัวใจผ่านทางหน้าจอ SMS กันหน่อยเลยดีกว่านะครับสวัสดีคุณบีจากบางจากด้วยนะครับบอกว่าเป็นห่วงพี่เบียร์และก็พี่เต้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ
ฮะ จ้า โอ้โหน่ารักจริงเลย
น่ารักจริงๆเลยนะคุณบีนะ
ขอบคุณกำลังใจดีๆขอบคุณความเป็นห่วงที่มีให้กัน
นะครับสวัสดีคุณอุ้ยด้วยนะครับอยู่ทุ่งครุนะครับ
ครับ จ้า
บอกว่าเปิดเพลงของเอิญบ้างนะจ๊ะนักร้องเสียงดีน่ารักด้วย
เน่เป็น ว่าที่คุณแม่
ว่าที่คุณแม่นะครับ
ใช่ ว่าที่คุณแม่แล้วนะฮะเดี๋ยวคงจะได้เห็นเอิญน้อยออกมาได้เห็นกัน
เอิญน้อย นะสวัสดีพี่กุ้งมหาสารคามด้วยนะครับกุ้งน้อยของเรามาแล้วนะครับ
ครับ ครับ สถานีความระกำพรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เมื่อสักครู่นี้เปิดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับสถานีความ
เปิดแล้วพรุ่งนี้จะเจอเขาสดๆเปล่า
พรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมด้วยนะครับติดตามกันให้ได้เลยนะครับเจ้าของผลงานเพลงดังอย่างจุดอับสัญญาณและสถานีความระกำนะครับ
ใช่ ฝาแฝดของผมจะมาคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเลยพันจักรพันธ์
เขามีแฝดอยู่แล้วชื่อพงษ์
แฝดสามเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคล้ายๆกันเลยหน้าคล้ายกัน
แฝดสามเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาใบหน้ามาวัดกันนะครับ <laughs>
ดีนะใบหน้านะถ้าเอาใบหนาดมายุ่งเลย
พรุ่งนี้เจอกับพันจักรพันธ์กันได้เลยนะครับในช่วงคุยแซ่บๆและโชว์แซ่บๆนะครับตอนนี้ครับหนึ่งสายหน้าไมค์พร้อมรายงานตัวกันเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อันยอง
เธอคือคนนั้นใช่ไหม เธอคือคนนั้นที่เราฝันถึงใช่ไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเสียงเธอดูโหยหวนยังไงก็ไม่รู้
<laughs> เสียงเธอดูโหยหวนชอบกล
เดี๋ยว เสียงดูโหยหวนหรือว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนทำไมเสียงมันดูแบบว่าดูก้องๆจ๊ะ
ดีนะคะที่โหยหวนไม่ใช่เห่าหอน
<laughs>
เนี่ยถ้าเกิดดีนะยังเป็นเดือนนี้ถ้าเดือนหน้าอะไรยุ่งเลยนะเดือน12 เนี่ย
นี่ ยุ่งเลยนะเดือน 12นะครับน้ำนองเต็มตลิ่งด้วยอ่ะน้องจูนนะครับเป็นไงบ้างสบายดีเนาะ
สบายดีค่ะ
จ้า จูนจ๋าวันนี้ไปแอบดูผู้ชายแบกข้าวสารยัง
ไม่
ไว้
เสียงไว้เนี่ยเสียงไว้เลยคือแบบว่าพี่เต้รู้ได้ไงอย่างเงี้ย
โอ้ย อีกไว้แหละ
ถามจริงไปแอบดูมาหรือยังเอาดีๆ
ฮะ ไปที่ใหม่มาค่ะ
เหรอมีที่ใหม่ด้วยมาพูดมาเลยที่ใหม่คือที่ไหน
เฮ้ย
สายก่อสร้างค่ะ
อะไรก่อสร้าง
อ๋อก่อสร้างแถวบ้านเลยครับจูน
แนวจูนเนี่ยชอบผู้ชายที่ใช้กำลังเยอะๆ
ใช้กำลังเยอะๆนะครับวงแขนกล้ามเป็นมัดๆอุ๊ยน่าจะกาดแขนเล่นเบาๆ
ใช่
แล้วโอเคไหมครับพอเห็นแล้วโอเคไหม
อู้อย่าให้พูดค่ะ
ยังไงครับ
เอาสักหน่อยเดี๋ยวพูดสักหน่อยได้ไหมอยากรู้ความรู้สึก
ชอบค่ะของไม่ชอบค่ะ
<laughs> คำเดียว คำเดียวเลยว่าหนูชอบชอบ ที่สุดเลยอ่ะ
เอาอยากฟังเพลงอะไรดีวันนี้จูน
เกลียดความโสดกดความเหงาค่ะ
จัดให้ได้เลยนะครับจูนครับอ่ะดูแลสุขภาพด้วยนะครับน้องจูนคิดถึงเสมอนะครับ
เช่นกันค่ะ
Take care ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่ น้องจูนของเราเปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่นะหนูเบื่อแล้วพี่หนูเบื่อแล้วการแบกข้าวสาร
หนูไปดู คนงานก่อสร้าง
ใช่ไม่หรอกที่เบื่อเพราะอะไรรู้ไหม
นะครับ ยังไงครับ
แอบไปแอบมาพวกบอกว่าอย่าแอบอย่างเดียวมาช่วยแบกด้วย
<laughs> เลยไม่อยากใช้กำลังไม่อยากใช้กำลัง
<laughs> เปลี่ยนที่เลยเปลี่ยนที่ดีกว่า
หนูบอบบางนะครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราขออนุญาตคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมปิด ว้าวโอ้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 
ปิดโหวตเรียบร้อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าคลิปใครเป็นผู้ชนะในวันนี้และใครจะโดนลงโทษในวันนี้กันไปเลย
<laughs>
เย้
คุณจะดีใจเพื่ออะไร
แพ้แล้ว
คุณจะดีใจเพื่ออะไรเหรอครับคุณเต้ครับ2 วันติดแล้วนะครับ
เมื่อวานก็แพ้ วันนี้ก็แพ้มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานแพ้อาหารก็ธรรมดาธรรมดานะครับวันนี้แพ้อีกอาหารก็ธรรมดาธรรมดานะครับทำไมเวลาเบียร์คิมหันแพ้ทำไมอาหารมันช่างเลิศหรูสแมนแตนอย่างเลยนะครับ <laughs> เชิญเลยนะครับในระหว่างนี้นะครับผมจะทักทายข้อความจากคุณผู้ชมกินเลยนะครับอันนี้คืออร่อยนะครับมีอะไรบ้างนะมีทั้งยาหอมนะครับยาหอมแล้วก็มีนมข้นหวานนะครับ
ถ้าเกิดแบบเป็นเรื่องของปัจจุบันเนี่ยคนบ้าอะไรกินขนมกับยาหอม
นี่แหละมันเป็นไม่แน่นะครับอันนี้อาจจะเป็นสินค้าโอท็อปส่งออกนอกประเทศแล้วก็ทำรายได้ให้กับคนไทยก็เป็นได้ใครจะไปรู้
ก่อนที่แกจะทำส่งออกให้กับประเทศแกลองกินก่อนไหมเบียร์ <laughs> ว่ารสชาติควรจะให้ประเทศอื่นหรือว่าคนใกล้เคียงได้ทานดีไหม
ไม่แน่นะครับคนทำก็นี่แหละนะครับทีมงานของเรานะครับไม่แน่ครับเขาอาจจะออกจากช่องนี้ไปทำโอท็อปก็ได้นะครับ <laughs> ทำไมครับ
เหรอ ไม่เรื่องของเรื่องอะที่ออกไปนี่เพราะอะไรนะ ท้องร่วงไปหาหมอ
สวัสดีคุณอิ๋วจากรังสิตด้วยนะครับคุณตาลมาแล้วแล้วก็สวัสดีคุณพลอยจากราชบุรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีคุณพลอยนวนครนะครับคุณเปิ้ลนครพี่พงษ์บางไทรนะครับพี่สาวปัตตลุงมาแล้วแล้วก็พี่เตยท่าช้างนะครับรวมไปถึงพี่พิมพ์จากอ่างทองนั่นเองโอ้โหกำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับกินไปนะครับพี่ทิศครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามช่องของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับมีข่าวสารแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆมอบส่งต่อให้กับคุณเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกดไลค์นะครับในแฟนเพจเข้าไปกดถูกใจกันได้เลยนะครับ search คำว่าคู่แมนแฮนด์แซ่บเป็นภาษาไทยเลยนะครับไปกดถูกใจแล้วคุณก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการของเราได้ใน
ฮะ อืม ครับ ครับ เออ
Facebook เลยเช่นเดียวกันไปคอมเมนต์ได้ไปกดไลค์ได้นะครับ
อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถพูดคุยกันได้ จ้าขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราคงต้องปิดท้าย
ครับ
ที่น้องจูนของเข้ามาของพี่เสดิร์ดใช่ไหม
ถูกต้อง นะครับหนึ่งผลงานเพลงครับจากพีเสดิร์ดเกลียดความโสดโกรธความเหงานะครับ
วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับตกหล่นใครไปขออภัยนะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบียร์ลองชิมดิเผื่ออนาคตจะได้แบบว่าเป็นโอท็อปที่แบบ